ด้วยความตั้งใจของเราเราอยากจะทำกาแฟออร์แกนิค สวัสดีครับผมผมบุญยิ่งอ่อนนุ่มนะครับเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเลี้ยงแพะบ้านหนองแคนอำเภอนาด้วงครับผมเริ่มต้นมาจากที่ผมทำเกษตรอินทรีย์นะครับจนได้มีโอกาสไปอบรมยัง Smart Farmer นะครับได้รู้จักกับน้องๆสมาชิกในกลุ่มของเราเนี่ยครับเราก็เลยไปคุยกันว่า เราจะมาสร้างอาชีพอะไรเพิ่มอีกนะครับนอกจากการทำเกษตรอย่างเดียวมันก็เลยเป็นการให้เรา รวมตัวกันแล้วก็ตั้งวิสาหกิจของเราขึ้นมานะครับในการ เลี้ยงแพะ พอเราตั้งกลุ่มขึ้นมานะครับ แพะเราปริมาณมากขึ้น นะครับแล้วเรามีวัตถุดิบก็คือขี้แพะมากขึ้นนะครับ เราก็เลยทำหรือว่าแปรรูปขี้แพะของเรานะครับเพื่อที่จะ ให้กับคนอื่นได้ใช้เพราะว่าด้วยความตั้งใจของเราเราอยากทำออร์แกนิกนะครับ จนกระทั่งผมได้มีโอกาสเข้าไปในเมืองนะครับได้รู้จักกับ หนึ่งองค์กร เรียกว่า แอล เอส เอฟ นะครับก็คือเลย Safety Food เป็นหน่วยงานของจังหวัดเลยที่ตั้งขึ้นมาในการ ตรวจรับรองการทำเกษตรอินทรีย์นะครับอินทรีย์หรือออร์แกนิกหรือการทำเกษตรแบบไม่ใช้สารเคมีใดๆนะครับผมก็เลยได้ชักชวนให้น้องๆทำเหมือนผม ก็คือการทำ อินทรีย์นะครับเพราะว่าเรามีวัตถุดิบของเราอยู่แล้วก็คือขี้แพะจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับเราได้รู้จักกับ พี่ชัยนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าพี่ชัยนี่คือ ซี อี โอ ของ Coffee คุณชัยนะครับผมแค่รู้จักพี่ชัย นะครับเพราะว่าผมมาชอบดื่มกาแฟ พี่ชัยก็ขายกาแฟเราก็เลยได้คุยกันนะครับจนพี่ชัยพูดมาว่า พี่ชัยเนี่ยอยากจะทำกาแฟ ที่ คนกินสบายใจคนขายสบายใจนะครับก็คือกาแฟออร์แกนิกซึ่งถ้าเราทำเองเนี่ยเรามั่นใจเต็มที่นะครับว่าเราทำออร์แกนิกแน่นอนหรือว่าทำอินทรีย์แน่นอน แต่ถ้าเราไปซื้อมาเนี่ย เราก็ไม่มั่นใจนะครับนั่นก็คือจุดเริ่มต้นกลุ่มของพวกผมได้รู้จักกับคอฟฟี่คุณชัยนะครับผม ไม่ใช่ว่าเหลืองเพราะปุ๋ยนะ เหลืองเพราะ
ครับผมพี่ชัยเราเราปลูกกาแฟของเราเนี่ยเราตั้งแถวจากถนนนะฮะเราจับเราจะจับฉากจาก ทางเข้าของเราเสร็จแล้วกาแฟของพี่ชัยเนี่ยที่ที่ว่าทางที่เรา การที่เราปลูกให้เนี่ยมันจะเป็นเส้นทะแยงนะครับคือเราจะมองท่านี้ก็จะเป็นแถวมองท่านี้ก็เป็นแถวเราจะไปทางคือเหมือนกับกากบาทนะฮะเราจะเวลาเราดูแลหญ้าเนี่ยมันจะง่ายกว่ากว่าที่ที่เราปลูกเป็นสี่เหลี่ยม หน้าดินเนี่ยตอนเนี้ยเราไม่ได้เปิดหน้าดินใช่ไหมหน้าดินถูกไถโดนน้ำเสร็จแล้วมันแห้ง มันก็เป็นพื้นเดียวกันแล้วก็เจาะแค่ตรงเนี้ยอัตราการระเหยของน้ำมันก็จะน้อยทำให้กาแฟเรามีโอกาสรอดมาก
ทางพี่ชัยก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ให้กลุ่ม วิสาหกิจเลี้ยงแพะเนี่ย เข้ามาช่วยดูแล ต้นน้ำของบริษัทคอฟฟี่คุณชัยได้หรือเปล่า ผมก็ถามว่าต้นน้ำของคอฟฟี่คุณชัยคืออะไรนะครับพี่ชัยก็บอกว่า พี่ชัยอ่ะอยากจะสร้างเครือข่าย กาแฟอินทรีย์ของนาด้วงขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้มีวัตถุดิบ ที่สะอาดปลอดภัยที่สุด เท่าที่เราจะทำได้นะครับ เพื่อให้ผมเนี่ยมาดูแล พี่ชัยก็จะดูแลในส่วนอื่นซึ่งให้กลุ่มวิสาหกิจเลี้ยงแพะของเราเนี่ยมาดูแลต้นน้ำ ก็คือการดูแลตั้งแต่ปลูกนะครับดูแลไปจนกระทั่งเก็บผลผลิต ส่งให้กับบริษัทคอฟฟี่คุณชัยครับผม